สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องของครูอ้อมปฐมวัยนะคะ และวันนี้นะคะครูอ้อมก็มีหน่วยโรงเรียนของเรามาฝากทุกๆคนเลยนะคะอ่าก่อนที่จะไปทำความรู้จักนะคะ โรงเรียนของเรานะคะอ่าครูอ้อมมีเพลงมาฝากนะคะ พร้อมจีบแอลไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าเพลงโรงเรียนของเราน่าอยู่นะคะอ่าทุกคนน่าจะร้องได้นะคะร้องไปพร้อมกับคุณครูเลยค่ะหนึ่ง สอง สามโรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียนชอบมาชอบมาโรงเรียนอ่าเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆอ่าการจีบแอลนะคะจะเป็นการฝึกสมาธิของเด็กๆนะคะอ่าถ้าพร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกันเลยนะคะว่าในโรงเรียนของเราประกอบด้วยอะไรบ้างเนาะ อ่าชื่อโรงเรียนของเรานะคะ ชื่อ อันนี้โรงเรียนของคุณครูอ้อมนะคะก็คือโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีค่ะและของเด็กๆล่ะคะและของผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะที่ลูกรักกำลัง เรียนอยู่ชื่อโรงเรียนอะไรกันคะ อ่า อันนี้คือชื่อโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะต่อไป จะเป็นอะไรเอ่ย บุคลากรในโรงเรียนนะคะที่หลักๆที่สำคัญเลยนะคะก็จะมีผู้อำนวยการสถานศึกษานะคะก็คือผู้บริหารโรงเรียนเนาะแล้วก็จะมีรองผู้อำนวยการค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นครูประจำชั้นนะคะที่สอนเด็กๆอ่ายกตัวอย่างของคุณครูอ้อมนะคะครูอ้อมประจำชั้นอนุบาลปีที่สองค่ะ ค่ะสถานที่ต่างๆในโรงเรียนนะคะแต่ละโรงเรียนนะคะที่หลักๆที่จะมีเหมือนกันเลยนะคะ ครูอ้อมยกตัวอย่างมาห้าที่เลยห้าสถานที่เนาะก็จะเป็นห้องเรียนนะคะห้องเรียนของเด็กๆแล้วก็โรงอาหารนะคะห้องคอมพิวเตอร์นะคะในส่วนของคุณครูก็จะมีห้องคอมพิวเตอร์แล้วก็มีสนามเด็กเล่นเนาะแล้วก็จะเป็นห้องน้ำนะคะแล้วก็ต่างๆของครูอ้อมจะมีในส่วนของห้องวิทยาศาสตร์นะคะห้อง สมุดนะคะหลายๆอย่างต่างๆนะคะก็จะได้เด็กๆจะได้เข้าไปทำการเรียนรู้นะคะสื่อค้นหานะคะอ่าเป็นยังไงกันบ้างคะโรงเรียนของ เด็กเด็กคนอื่นล่ะคะมีอะไรบ้างสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะอ่าต่อไปนะคะครูอ้อมก็จะมีกิจกรรมท้ายบทนะคะคำถามมาฝาก เด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กเด็กเด็กๆนะคะ เมไอคอมเมนต์นะคะให้คุณครูอ้อมว่า ให้เด็กๆบอกชื่อโรงเรียนของเด็กๆนะคะและคุณครูประจำชั้นของเด็กๆนะคะว่าคุณครูชื่ออะไรเด็กๆเรียนที่โรงเรียนอะไรนะคะมาคอมเมนต์ในคลิปของครูอ้อมนะคะร่วมสนุกไปด้วยกันเนาะเดี๋ยวครูอ้อมจะรอตอบคอมเมนต์ของเด็กๆและก็ผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูอ้อมก็ มี เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้าก่อนที่จะจากไปวันนี้นะคะครูอ้อมก็ฝากทุกคนนะคะดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะและใกล้จะเปิดเทอมแล้ววันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะคะให้เด็กๆเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ครูอ้อมก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ